เสื้อสีทองเก็บสีดำเป็นเจ้าฟ้าวอเตอร์ มากันครบมากันเต็มเต็มนี้ของเจ้าฟ้าเอากับตันออกมาเกมเริ่มที่ไทเกอร์เอฟซีได้เริ่มก่อน บุกออกมาเอกอาทิตย์ปัดโค้งออกมาอย่างติดทางด้านของสิทธวัฒน์ ศุภวุฒิ เถื่อนกลางนี่ทีมชาติไทยฟุตซอลยุคปัจจุบันครับศุภวุฒิอยู่กับชลบุรีบูเวฟได้ซ้ายซ้ายแล้วยิงลูกนี้ก็ยังติดแล้วเป็นเตะมุมเข้ามา นี่คือแชมป์ฟันเบ็กล่าสุดกับทีมงานของบิ๊กแจ็คเอา แล้วหัวสินบอกที่บอลที่บอลเล่นออกไปให้ออกมาแล้วไหลออกมาต่อศุภวุฒิ เถื่อนกลางปัดโค้งลูกนี้ยังอยู่ยังได้ซ้ำอีกทีไม่ได้พันดีพันดีบรรณาดำยังได้อยู่ไหลต่อศุภวุฒิมา หนึ่งศูนย์ที่เจ้าฟ้ามอเตอร์ขึ้นนำแล้ว แบ็คขวาของศุภวุฒิ เถื่อนกลางนะครับโอ้โหไหลย้อนหลังมาดูภาพช้าเหนือกว่าดูครับไต่วุฒิไหลออกมาให้แล้วเป็นศุภวุฒิได้เลือกเลยแบบนี้หนึ่งศูนย์นี่คือทีมชาติไทยยุคปัจจุบันอยู่กับชลบุรีบลูเวฟเอาครับศุภวุฒิ มาออกมาที่ทางด้านของไทเกอร์เอฟซีเปิดยกออกมาเกมเปิดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นในคู่นี้ เปิดยกออกมาที่ว่างตรงนี้จะเกี่ยวได้เกี่ยวแล้วมีพันดีเอามามาซ้อนลึกมาถึงศุภวุฒิขวาขวาแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบเอาครับศุภวุฒิ เถื่อนกลาง ล่าสุดน่าจะเล่นให้กับนครศรียูไนเต็ดเอาออกมาต่อศุภวุฒิกลางไหลออกมาพันดีแล้วลูกนี้โอ้โห เป็นจุดโทษเลยดอกนี้ของทางด้าน ปิยะรู้คุณโอ้ มองจังหวะง้างที่จะยิงแล้วของทางด้าน พันดีบัตรอาดัม แล้วในกรอบตรงนั้นน่าจะเป็นจุดโทษแหละครับโอ้โห เอาครับ เอาครับเดี่ยงเท้าขวาของศุภวุฒิ เร็วยิงลูกนี้ เข้าไปแล้วครับเข้าเสาตรงนั้น เป็นสองศูนย์ที่เจ้าฟ้ามอเตอร์ เอาครับนำห่างไปแล้วสองประตูต่อศูนย์เห็นงานหนักถึง มากๆของไทเกอร์เอฟซีไปแล้วที่จะกลับคืนสู่เกมเอาครับ แบบนี้สนุกไปอีกเยือกหนึ่งใน ทางด้านของไทเกอร์ ออกมาของพิทักษ์ย้อนออกมาเสาสองแล้วสิทธิวุฒิเก็บได้เก็บแล้วจะแตะหนีขาขวาแล้วก็ยังติด ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินบอกจบในครึ่งแรกเป็นเจ้าฟ้ามอเตอร์สองไทเกอร์เอฟซีศูนย์ มาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนะครับ นำอยู่สองของเจ้าฟ้ามอเตอร์ เอาเปลี่ยนออกมาหนึ่งของไทเกอร์เอฟซี เลี้ยวโอ้โห โอ้ยเป็นแฮตทริกของเจ้าอาร์มเลยครับศุภวุฒิ เถื่อนกลาง โอ้ยเคลียร์เบรกหยุดแล้วยิงเข้าไปเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับแบบนี้ โอ้ศุภวุฒิ เถื่อนกลาง โอ้โหเอาครับสามศูนย์แล้วแบบนี้หนักถึง มากของไทเกอร์ เอฟ ซี ไปแล้ว มาต่อสามารถหาทางเข้าเปลี่ยนออกมาแม่นดอกนี้ศุภวุฒิศุภวุฒิเจอไพศาลแล้วมีความใหญ่กว่าศุภวุฒิแตะขวาดอกนี้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห โอ้ยไม่ตรงกรอบดอกนี้ของศุภวุฒิ เถื่อนกลาง ทำแฮตทริกไปแล้วศุภวุฒิครับพยายามที่จะขึ้นสกอร์สี่ให้ออกมาครับให้กลับมาดอกนี้ข้างหน้าสมบูรณ์และพลาดศุภวุฒิ เถื่อนกลางลูกนี้โอ้โหสี่ศูนย์ โอ้ยให้จ่อแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับทางด้านของเจ้าฟ้ามอเตอร์หนีห่างไทเกอร์ เอฟ ซี ไปแล้วสี่ประตูต่อศูนย์ โอ้โห โอ้เอาครับมากมากเลยแบบนี้ชาติในยิงติดพิทักษ์ร้อยขวาตามช้อนออกมาไหลต่อตรงนี้ตัดกันอยู่ยังได้เอกอาทิตย์ไหลออกมาชาติในอยากดิ้นต่อดอกนี้แล้วได้ขวาของพิทักษ์โอ้โห เอาละสี่หนึ่งมีไข่แตกได้แค่ของไทเกอร์ เอฟ ซี ตามแล้วก็มาเป็นสี่ประตูต่อหนึ่ง เอาครับ บุญชัยยงบอก เอฟ ซี เจ้าฟ้า ฮัสซันบอก เอฟ ซี โฟเบครับ มีสี่ประตูต่อหนึ่งแล้ว เอาครับเปิดยกออกมาแม่นที่ศุภวุฒิก็จะหาตัวเชื่อมขวาแล้วลองยิงอีกทียังติดยังเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน ชาติได้ไหลออกมาแล้วเป็นไพศาลง้างไม่ได้มีย้อนกลับออกมาศุภวุฒิ เถื่อนกลางแตะหนีลูกนี้แล้วโอ้โห ยังอยู่ยังได้ตรงนั้นเป็นเตะมุมเข้ามาของเจ้าฟ้ามอเตอร์วรวัฒน์ปัญญาชูติกุล คืนกลับมาที่ นัทพงศ์มาเด่นแล้วเป่าจบครับ เจอเจอ ผู้ตัดสินและนักกีฬาของทั้งสองทีมตั้งแถวตั้งแถวตรงกลางครับผมตั้งแถวตรงกลางเลยครับนี่ยกเป็นห้าดาวเลยทางด้านของเจ้าฟ้ามอเตอร์กับทางด้านไทเกอร์ เอฟ ซีเดินตรงกลางครับเดินตรงกลางนะครับ ตั้งแถวตรงกลางเลยครับเจ้าฟ้ามอเตอร์ณัฐพงษ์บานเด่นตั้งแถวตรงกลางนะครับ